สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้นะคะแม่เจ้ยจะมาทำอะไรเนาะ ฝาชีก็มา ฝนตกแล้วก็มาเสียหญ้านะคะ พรวนดินเสียหญ้าใส่ต้นผักหวาน ได้หญ้าออกแล้วก็เอากบใส่ต้นผักหวานนะคะ เพื่อที่มันจะได้รับน้ำฝนเนาะ อันนี้มาค่ำแล้วก็มาหาอยู่หากิน หาอยู่หากิน มาเก็บผักหวานทีไรนะคะ รังมดแดง มันจะเกาะ มันจะต่อยทุกวัน ก็จะมาแหย่ลองดูนี่นะคะ คือรังมดแดง เราจะมาแหย่ไข่มดแดงกัน จะได้กินอยู่บ่เนาะ อยู่ไกลๆ เดี๋ยวมันกัดเนาะ รังมดแดงกัด นี่นะคะ คือรังมดแดง รังมดแดงก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่มันเกาะทุกวัน มาเก็บผักหวานทีไร มันก็จะกัดกัด โอ้ ลมก็มาด้วยนะคะ จะแหย่ไข่มดแดงแล้วนะคะ มารอดูนะคะว่าจะได้กินอยู่บ่เนาะ หากินวันนี้ นี่ก็คือ นี่นะคะ ตาแหย่ไข่มดแดงก่อน ได้กินอยู่บ่เนาะ มาล้างนี้ก่อน ไหนล่ะ โอ้ ล้างแล้ว เอานี่ดีกว่า ต้นผักหวานนี่แหละ โอ้ ต้นใหญ่เฉยๆ ไม่ได้กินนะ ไปไหนหมดแล้ว เก็บผักหวานก่อน พอได้กิน มาหาแหย่ไข่มดแดงต่อ รังน้อยรังเล็กก็แหย่ไป กัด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  แหย่มันก็กัดแล้วนะ ไข่มดแดงตรงนี้นะคะ มันอยู่ในกอกล้วยนี่ เดี๋ยวเราเอากระต่ามาใส่ก่อนนะ แล้วกัดแล้ว มดกัด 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 ไม่ได้ ไม่ได้ มดนี่มันแหละ กัดเจ็บจริงๆ โอ้ เกาะแขนเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว อยู่ข้างบนอีกนะ โอ้ อ้าว โอ้ โอ้ หายหมดแล้ว อ้าว ไปหมดแล้ว ออกหมดแล้ว มันเจ็บมันปวดแบบนั้นแหละ ไข่มดแดง โอ้ มีแต่แม่เป้ง มีเยอะอยู่บ่ มีแต่แม่เป้งมันบ่ มีแต่แม่เป้งเนาะ นี่แหละ เอามดส้มมากัด เก็บผักหวานดีกว่า เพราะว่ามดแดงมันกัด นี่นะคะ ผักหวานก็มีอยู่ เก็บผักหวาน เก็บผักหวาน มันจะได้ไม่กัด เดี๋ยวเราไปดูปลาก่อนว่ามันจะมีกี่ตัว น้ำที่เอาไปใช้ นะคะ ปลา หนองเล็กๆ แล้ว น้ำจะเหือดแห้งแล้วล่ะ แต่ก็พอได้กินอยู่ ปลาดุกปลาช่อน อันนี้จะเป็นทำที่ดักปลา นี่นะคะ ที่ดักปลา มีกี่อันเนาะ นี่ก็มีที่ดักปลา อันนี้ก็เป็นที่ดักปลา มันเข้าไปแล้วมันก็จะขังอยู่ในนั้นแหละ มีหลายตัว ใส่ไว้ทุกวัน ช่วงเช้าก็มาใส่ บางทีก็มีปลาค่อ บางทีก็มีปลาช่อน ปลาค่อบ้านเฮา ปลาค่อบ้านเฮา ปลาดุก ปลาค่อ อันนี้ก็มายามจั่งใด มันก็สิมี นี่ก็มีปลาดุกนา ปลาดุกบ่อนอยู่ จักปลาอีหยังเป็นปลาอีหยังเนาะ อันนี้บ่ทันได้ถูก บ่ทันได้ถูก จักหลาง สาม อยู่นี่สามหลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พุ้น ห้าอันเนาะ เดี๋ยวมันก็ถืกก็สิเก็บ มาเทใส่กะต่ากะหยัง บ่ได้หนักปานใดมัน เอาไม้มาเฮ็ดเนาะ เอาไม้มาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดกับดัก มันเข้าไปแล้วก็มันก็ลั่นกรึบ มันก็ขังอยู่ในหั้นแหละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ มีแต่แนวดักปลาทั้งเบิด พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ